สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านวังชัย ตำบลวังชัย อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นค่ะ จากการสำรวจพื้นที่โดยบริเวณรอบนะคะ เราก็จะพบว่ามีป่าข้าว ป่าอ้อย แล้วก็มันสำปะหลังเป็นส่วนใหญ่ค่ะ แต่ชาวบ้านเขาจะทำอาชีพอะไรกันนั้น เดี๋ยวเราไปคุยกับชาวบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ
จากการสังเกตนะคะ พื้นที่ในบริเวณรอบ นอกจากจะมีการทำไร่ทำนาของชาวบ้านแล้ว ก็ยังมีการเผาถ่านกันอีกเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
คุณตาเผาถ่านเป็นอาชีพหลักไหมคะ
ไอ้อาชีพเสริม
ค่ะ แล้วรายได้จากการเผาถ่านนี้ได้เยอะไหมคะ
ค่ากับข้าวหลานมาโรงเรียนก็พอได้ให้หลานให้ไล่ไป
อ๋อ ได้ให้หลานไปโรงเรียน
นั่นละ
ค่ะ
จะให้งวดรถงวดล้านไม่ได้หรอก
<laughs>
จากการไปพูดคุยกับชาวบ้านทำให้ทราบว่า ชาวบ้านจะต้องเผาถ่านใช้เวลาค่อนข้างนาน และมีรายได้จากการเผาถ่านกิโลกรัมละ ห้า บาทเท่านั้น แต่ไม่มีความรู้ที่จะไปทำงานอย่างอื่น เราจึงได้คิดหาวิธีที่จะสามารถช่วยให้ชาวบ้านมีรายได้มากยิ่งขึ้น โดยการหาข้อมูลของการแปรรูปถ่านไม้ทั่วไป ให้กลายเป็นถ่านอัดแท่ง ซึ่งจากข้อมูลพบว่าถ่านอัดแท่งใช้ได้นานกว่าถ่านไม้ทั่วไป สองถึงสาม ชั่วโมง และไม่มีกลิ่นเหม็นฉุน ตลาดถ่านอัดแท่งภายในปัจจุบันยังมีความต้องการสูง เพื่อใช้เป็นเชื้อฟืนในการประกอบอาหารตั้งแต่ระดับครัวเรือน จนกระทั่งระดับภัตตาคารใหญ่ และมีการเล็งเห็นถึงอันตรายจากการใช้แก๊สในการปิ้งย่าง รวมถึงรสชาติของอาหารด้วย ดังนั้นจึงมีการใช้ถ่านในการประกอบอาหารเพิ่มมากขึ้น จากการสำรวจแนวโน้มการใช้ถ่าน เราจึงมีแนวคิดที่จะทำให้ถ่านไม้ในชุมชน สามารถกลายเป็นถ่านที่มีคุณภาพสูง เป็นที่ต้องการของตลาด แต่ลำพังชาวบ้านเองในปัจจุบันยังขาดความรู้และอุปกรณ์ในการผลิตดังกล่าว โดยชาวบ้านตำบลวังชัยมีผู้ทำถ่านไม้มากถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสามารถผลิตถ่านได้ เก้าหมื่นหกพัน กิโลกรัมต่อเดือน เราจึงได้วางแผนในการสร้างตัวแบบโรงเรือนถ่านอัดแท่งให้กับชาวบ้านในชุมชนได้ใช้ โดยที่ชาวบ้านนำถ่านไม้ที่ตนเองเผาเสร็จแล้วมาแปรรูปให้กลายเป็นถ่านอัดแท่งที่มีราคาขายอยู่ถึงกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท จากเดิมชาวบ้านขายได้กิโลกรัมละ ห้า บาท คิดเป็นรายได้ที่เพิ่มขึ้นกว่า สาม เท่าตัวภายในระยะเวลาที่ไม่นาน การสร้างโรงเรือนนี้จะนำเครื่องจักรไปติดตั้งบริเวณศาลาอเนกประสงค์ของหมู่บ้านที่มีอยู่แล้ว จากนั้นจะมีเจ้าหน้าที่ไปให้ความรู้และสอนวิธีทำถ่านอัดแท่งกับชาวบ้าน และในวันต่อๆไปก็จะมีคนคอยประจำโรงเรือนเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ไปใช้บริการ หลังจากที่ผลิตถ่านเสร็จแล้ว เราจะเป็นผู้ที่หาตลาดให้กับชาวบ้านด้วย ต้นทุนในการสร้างโรงเรือนนี้จะประกอบไปด้วยค่าเครื่องจักรในการลงทุนครั้งแรกและค่าแรงผู้ประจำศูนย์ แปดหมื่น บาท รวมกับต้นทุนผันแปรต่อเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ส่วนรายได้ของเราจะเก็บค่าบริการทุกอย่างจากผู้ใช้คิดเป็นร้อยละสิบต่อการขาย ทำให้เรามีรายได้มากถึงเดือนละ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท หากค่าซ่อมบำรุงและต้นทุนผันแปรแล้วจะมีกำไรต่อเดือนอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท ชาวบ้านแฮปปี้ ชุมชนดีดี เราเองก็ชื่นใจ